เป็นการลักลอบทำเองมากกว่าเพราะเราเรายังไม่ได้มีการอนุญาตก็คือแต่ว่าช่วงห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบอยู่เรื่อยว่าเออก็คือมันผมว่าก็ยังมี ผู้ประกอบการบางรายที่แบบ ก็ยังคงอยากจะทำ
อืม
แต่ว่าคือตอนนี้คือทุกคนก็ลำบากเรื่องโควิดกันอยู่นะคือแต่ว่า
ครับผม
เราบอกเลยว่าคือเราไม่ได้มีการอนุญาตนะเราไม่ได้อนุญาตก็คือทีเนี้ยเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมันมีเรื่องร้องเรียนแบบนี้มากๆแล้วก็คือมันก็ดูแล้วมันก็รกจริงๆ
อืม ครับผม
แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำเรื่องอ่าแล้วก็ลงไปตักเตือนผู้ประกอบการอีกทีแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่ที่เขาลงมานะก็คือผมว่าพอจะรู้แล้วว่าร้านไหน
ถ้าเกิด อืม
ร้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามและทีนี้บางทีอาจจะเป็นเพราะแบบ ลูกค้าร้องขออะไรเงี้ยอยากจะไปนั่งชายหาดอะไรเงี้ยก็เลยเห็นว่ามันโล่งๆก็คือเขาอาจจะทำไปโดยพลการ
อืม อืม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงไปแจ้งเตือนแล้วให้เขาทำการดำเนินการเก็บอีกทีเดี๋ยวคืนนี้จะลงมาดำเนินการเลยครับ
พูดพูดถึงถ้าเกิดเราลงไปตักเตือนแล้วแล้วเขายังดื้ออีกครับ
ก็ถ้าเกิดเขายังดื้อดึงอีกก็คือเราก็ต้องเอากฎหมายลงมาบังคับใช้ก็จะมีหนังสือตามขั้นตอนนะครับก็คือไปแจ้งเตือนเขาก่อนลำดับแรกไม่เตือนก็หนังสือ
อืม
ไม่ยังเตือนยังไม่ฟังก็ต้องใช้อำนาจพรบรักษาความสะอาดลงไปควบคุมอีกทีหนึ่ง
เบื้องต้นนี้คือเขาเขาคือคือเขาเขาผิดใช่ครับ
อ่าก็คือถามว่าผิดไหมก็ผิดครับผมผิดครับก็คือว่าเรายังไม่ได้อนุญาตให้ดำเนินการเพราะตอนนี้
อืม อืม
คืออย่างพื้นที่ที่ว่า ผมทราบไปนะเพิ่งเพิ่งใหม่แล้วทีเนี้ยทางเจ้าภาพก็เพิ่งมอบหมายให้ทางเทศบาล
อืม อืม
เป็นคนดำเนินการดูแลในเรื่องความสะอาดแล้วก็
อืม อืม
อะไรที่วางเกะกะอ่าก็คือตอนนี้ตอนเช้าทุกเช้าทุกเย็นเราก็จะให้เจ้าที่ลงไปตรวจตาอยู่แล้วครับผม ก็เช้ามานี่ก็คือก็เห็นจะโล่งหมดไม่เห็นมีอะไรไม่มีอะไรหลงเหลือครับครับผม
อืมครับผม ครับผม